สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่สองตุลาคมไอ้สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสามครับผมวันนี้มาติดตั้งโซล่าเซลล์นี่ที่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาครับผม อย่างชุดนี้มาติดระบบอ่าสองระบบ เอ ซี ดี ซี ปั๊มน้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์แรงครึ่งใช้แผงโซล่าเซลล์สี่แผงแผงโมโนสามร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อมอลเลอร์ครับผม อันนี้บ่อบาดาลเจาะไปสี่สิบเมตร หย่อนปั๊มไปสุดเลยครับผมปรากฏว่าอันนี้หย่อนได้แค่สามสิบสองนะครับผมเพราะว่าช่างบาดาลเนี่ยบอกว่าเจาะสี่สิบสองแต่ว่ามาหย่อนได้จริงหย่อนได้แค่สามสิบสองนั่นหมายถึงช่างบาดาลเจาะแค่สามสิบสองครับผมไม่ไม่ตามสเปคที่ตกลงงานกันไว้ อันนี้ก็ท่อสองนิ้วอ่ะน้ำไม่เยอะครับผมน้ำมีชั่วโมงละประมาณ สี่พัน ลิตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าพอได้ใช้ครับผมอันนี้ ครับผมอย่างชุดนี้ผมก็จะทำโครงสร้างอ่ะทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จเลยแบบนี้เลยเชื่อมเหล็กกล่องกัมมันไนมาตรฐานเทปูนให้แบบนี้ครับเดินระบบเดินท่อร้อยสายแบบทีมงานมาตรฐานครับผมเนี่ย จะมีเสิร์ชกันฟ้าตู้กันฝนเบเกอร์ ดี ซี ใส่ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ปั๊มน้ำตัวนี้สามารถเปิดจากไฟฟ้าได้ด้วยครับผมอนาคตเนี่ยเจ้าของจะเอาเครื่องปั่นไฟมาปั่นใช้ตอนกลางคืนตัวนี้ ครับผมอันนี้เดี๋ยวพาไปทำความรู้จักกับพี่เจ้าของหน่อยสวัสดีครับผม
ดีครับ
ครับผมอยู่ที่ไหน
หนองแรดหนองมันมากครับ
หนองแรดหนองมากเนาะ เป็นไงคนเจาะน้ำละไก่เนาะ
<laughs>
นะ เจาะว่าเจาะสี่สิบสองเนาะ
จอสี่สอง
แต่ย้อนจริง
ช่างวันลงได้เท่าไรสาม
สามสิบสอง
สามสิบสองหายไปสิบ
หาย หายไปสิบเมตร ถ้าได้อีกสักสิบเมตรก็จะได้น้ำหลายคันนี่แหละ
โอ้ไม่พอใจก็ช่างจอนี่แหละ
ครับผมนี่แหละก็คือการเจาะน้ำเนาะฝากบอกถึงทุกคนนะพี่
ใช่
ใครอยากจะเจาะน้ำทำยังไง
ต้อง ดูให้ดีๆนะครับ
ด้วยดีเฝ้าด้วยเนาะ
ฟอด้วยฟอดูด้วยว่ามันให้ข้าวัดให้ดูด้วย
อ่าครับผม
เป็นอย่างผมอยู่เสียใจเลยนะนี่ <laughs> สิบเมตร
เสียใจเนาะหายไปสิบเมตรเนาะ เท่ากับเงินตกหายโอ้หลายบาทอยู่เด่นเนี่ย
จอแพงด้วยนะครับสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเพลงดา
แพง
อุตส่าห์ว่าเอาเพลงว่ายังจะได้ดีไม่ได้ดีเนาะ
ใช่
แต่ก็ยังดีที่มันมีน้ำ
เนาะพอดีช่าง บอกว่าใช้ด้านได้อยู่
ใช้ได้ได้อยู่ชั่วโมงละสี่ห้าพันพอได้ใช้อยู่ก็ไม่น้อยหรอกครับก็หลายคันเนี่ยสี่ห้าพัน
ช่างอำนาจรับประกันเราไม่ต้อง
รับประกันครับผมว่าใช้ได้แน่นอนดูเช็คดูน้ำเช็คนานแล้วเนาะพี่เนาะ
เช็คแล้ว
เช็คนานแล้วโอ้
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ อ่ะครับผมอันนี้หลายๆท่านยังสงสัยอยู่ว่าเอาแล้วช่างอำนาจติดชุดนี้นะราคาเท่าไหร่ ชุดนี้ผมติดตั้งอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมปั๊ม เอ ซี ดี ซี สองระบบติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับผมสองระบบติดอยู่ไหนก็ได้นะประเทศไทยไปติดหมดราคานี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทอ่าราคาอาจจะสูงนิดแต่ท่านจะได้การบริการการทำงานที่มาตรฐานแน่นอนครับผมอ่าระดับมืออาชีพแน่นอนครับผมไว้ใจได้ครับผมอันนี้ ครับผมอันนี้คือน้ำไหลนะครับผม อันนี้ท่อสองนิ้ว อันนี้ก็ได้บ่อนี้ได้ประมาณชั่วโมงอ่าสี่ถึงห้าพันลิตรต่อชั่วโมงครับผมเดี๋ยวพอน้ำยุบตัวลงไปเยอะๆอ่ะมันจะเหลืออยู่ประมาณถ้าไหลขนาดนี้ชั่วโมงเป็นหมื่นนะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักน้ำจะยุบตัวเยอะเพราะว่าน้ำในบ่อบาดาลก็อ่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมแต่ก็ถือว่าพอได้ใช้ครับผม อันนี้เราหย่อนไปสุดเลยหย่อนก้นบาดาลเลย โอเคเนาะพี่เนาะ โอเคใช้ได้อยู่เนาะ ถึงไม่ได้ใช้มากก็ได้ใช้น้อยนี่ท่อสองนิ้วนะครับเนี่ย ก็ถือว่าดูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวตาน้ำมันเปิดได้น้ำเยอะกว่านี้อีก ครับผมโอเคครับผมสำหรับท่านใดสนใจก็อำนาจโซล่าเซลล์ครับผมเมื่อก่อนสโลแกนผมก็ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วจะถูกจะแพงก็แรงเหมือนเดิมครับผมอำนาจอำนาจคนเดิมครับผม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หก สวัสดีครับผม